สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุกูสุคน มื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมมาชม ควายครับพี่น้องเห็นควายงามๆใหญ่ๆเลยอยากมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเฮารับชม อ่าเพื่อเป็นแนวทางการเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง ครับอ่า อยู่พิกัดบ้าน โนนงามอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง ได้เดี๋ยวเข้าไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับอ้ายแนะนำตัวนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า บอกชื่อบ้านและ ชื่อนะครับ
ชื่นพ่อสายันบ้านโนนงาม ตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหา
ครับ
จังหวัดหนองบัวเฮานี่ล่ะ
ครับ อันเฮามีควายจักตัวครับอยู่นี่
มีควายสามแม่นี่ล่ะสามตัว
สามแม่ มันมันควายหรือช้างน้อยครับนี่ <laughs> ครับ อันนี้
ใกล้คลอดแล้วล่ะใกล้ออกแล้วแม่นี่
อืม ครับ อ๋อครับอ่าเฮาเลี้ยงแพะน้ำเนาะครับเนาะ
เลี้ยงแพะน้ำ
เลี้ยงแพะน้ำครับพี่น้อง อ่ามีแพะแล้วก็เลย อ่าแต่ก่อนมีงัวพร้อมบ่ครับ
เออแต่ก่อนเลี้ยงงัวเลยขายงัว
เลยขายงัวเลยมาเอาควายแม่นบ่ครับ
ควาย ซื้อควายมาเลี้ยงลองเบิง
อ่าอ๋อสิควายมาเลี้ยงลองเบิ่งเนาะ ครับงัวก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วงัวยังแต่ควายบาด
ครับ อืมแล้วควายมาสามตัว
สามแม่
แม่ใหญ่ๆอ่างลึกๆใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ครับ อืมครับพี่น้อง อ่า ไปเรียกมาจังไดก็ยังได้แม่ใหญ่ๆแต่ครับนี่
อันนี้ก็ไป พ่อเพิ่นเพิ่นบ่ขายดอกที่แรกไปคุ้มซื้อน้ำเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่อยากขายเพิ่นจะเอาไว้เป็นนั่นแม่บอกแม่หยังเพิ่น
ครับ
ก็เลยเอาไปมาเพิ่นก็เลยขายให้
ครับ ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
ครับโตเพิ่นสิขายเพิ่นสิขายตัวอื่นบ่เอานะ
ครับอืมครับพี่น้อง
ตัวนี้เพิ่นว่าสิบ่ขายก็เลยเอา
ใหญ่ครับนี่อ๋อครับ อ่าเขาซื้อมามักแม่นอยู่บ่ครับนี่มักบ่
นะ
มักบ่ครับสำหรับแม่พันธุ์ขนาดนี้
อืม
มักอยู่เนาะ
มากอยู่
มักอยู่แม่นบ่ครับ โอ้แม่ใหญ่ครับพี่น้อง เรียกมาได้คักได้แน่ครับพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่ อ่าบักใหญ่ครับ
สูงร้อยสี่สิบพู้นกัน
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบบ่ครับ
อ่าสี่สิบกว่า
อืมสูงร้อยสี่สิบ อ่าเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดล่ะครับนี่
แล้วก็สาย อุดรนี่บ่
สายเพชรอุดรอุดรเนาะ
เพชรอุดรสายอุดรเฮาล่ะเบิ่ง
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อมันบ่อัตลักษณ์เป็นหูฟ้อนล่ำครับพี่น้อง อืมครับมาชมมาเบิ่งครับพี่น้อง อ่า มักหม่องใดมันครับที่ซื้อมานี่
มักว่ามันนั่น ขามันใหญ่มันหึกดีนะนะตัว
อืมครับ
ท้องอ่างมันดีอยู่
ครับ เขาซื้อมาแต่โดนแล้วเนาะ
ได้สิบปีแล้วล่ะ
สิได้
แปดปีแปดปีแล้ว
แปดปีแล้วมันบ่ครับอืมครับมัน
ครับ
ครับ
เก้าเดือนสิบเดือนนี่ละ
ครับ ครับเก้าเดือนสิบเดือนแล้วเนาะ
เออประมาณนี้ละ
ผสมแล้วมันบ่ครับนี่
ผสมเบิดตัวแม่แล้ว
ผสมบัตแม่แล้วเนาะ กับพ่อใดไปครับ
พอนี่ช้างอุดรสองแม่นี่ทับช้างอุดรไว้
อ๋อสองแม่นี่ทับช้างอุดรเนาะ
เออ
โอ้ ช้างอุดรนี่เป็น เอ่อตัวสูงตัวใหญ่ตัวนะครับเนาะ
เออสูงไงในประเทศไทยเฮานี่แหละ
สูงใหญ่ ครับตัวใหญ่ตัวสูงครับมันลุ่นมาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง ครับอยากมาชมมาเบิ่งกะ อ่ามาบ้านโนนงามเนาะ
ครับบ้านโนนงาม
อยู่ อยู่ติดถนนครับพี่น้อง ครับอืม
อยู่กับคอกแบ่นี่ละ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบเจ็ดใช่ไหม
ร้อยสามสิบเจ็ดเนาะแม่นี่เนาะ
ครับซ้ำกันกับแม่นั่น
ครับ เพิ่นเป็นแม่นางหรือ
แม่นางนี่ลูกแรกแล้วนี่
อ
ขาก็ทับื
มครับ เขาเลี้ยงให้กินยาแต่ยาบ่ครับ
กินแต่หญ้าธรรมดานี่ล่ะบ่ได้มีหัวอาหารมีหยังดอก
โอ้ครับ
ปลูกหญ้าแน่เกี่ยวหญ้าน้ำแน่ไป
ครับ หญ้าอยู่นี่เนาะ
เออตัดจน นี่แหละปงไม้ให้มันปงไม้
ตัด ตัด ตัดแล้วก็
แม่นี่ออกมาใหม่
ครับอืม ครับ
มารุ่นหมูดอกกัน
ครับอืมครับเบิ่งท้าย
กำลังอันนี้
ครับ ครับมาเบิ่งแม่พันธุ์นี่ใหญ่อึกอึกงับพี่น้อง แม่บักใหญ่ ลำตัวหนาใหญ่ครับ ครับอันนี้แม่นี่เอามาใหม่เนาะ
แม่นี่เอามาใหม่ได้จักเดือนหมดสองสามเดือนนี่แหละ
ครับ โอ้เพิ่นก็สูงเจ้าเดียวดีนะครับ
แต่ว่าเพิ่นนั่ง หาก็อ้วนตะกี้อยู่น้ำเขามันบ่ได้เห็นนี่ได้บุกินหญ้าบ่อิ่มบ่ได้บุ
อืมกินหญ้าบ่อิ่มเนาะ
เออเอามาแล้วส่งบ่มีกระดูกแล้ว
สง สงสัยสิบ่มีหญ้าปานใดแม่นบ่ครับ
เออหญ้าสิอึดอยู่บางส่ง
หญ้าสิอึดมาอยู่นี่มันหญ้าหลายเนาะ
เออมันหญ้าหลายอ้วนเพิ่นเดียวตะกี้ซุมนี่ก็
ครับ โอ้
หาก็อ้วนคือกัน
แม่นี่เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
สิบ่ จักปีแล้วสิ
สามปีแล้วบ่
สิประมาณนี้ล่ะบ่นี่
อยู่ว่างสามปีเนาะ ผสมแล้วบ่ครับเนี่ย
ผสมแล้วบักเขาดิน
อ๋อเขาดินได้จักเดือนแล้วล่ะ
ได้รอบนึงนี่ฮอดรอบมือวังมันสองสามมือเนี่ย
อืมครับ โอ้ก็สูงดีแต่ละครับนี่
สูงอยู่ที่แรกกัน คนว่าโอ้ยจอยแต่บัดนี้ มาเห็นมันไข่แน่ว่ามันงามแล้วบัด
อืม
มันทรงงามกว่าเก่า
ว่ามันงามทรงงามขึ้นแล้วติ เหลี่ยมขึ้นแล้วเนาะ
เหลี่ยมแล้ว
เหลี่ยมงามขึ้นแล้วครับ
มีเนี่ยมีหนังแล้วเด้
เพิ่นสิสูงเท่าใดครับนี่แม่นี่
ร้อยสามสิบเจ็ดคือกันไง
ร้อยสามสิบเจ็ดเพิ่นสิสูงอีกไปหน้าเด้เนาะนี่เนาะ
เออจังว่าสิสูงอยู่วะ
สิน่าจะสูงไปอีกอยู่ครับนี่
อืม
ครับเบิ่งโอ้ครับเรียก ควายได้ดีอยู่ครับพี่น้องครับ เรื่อง เรียกควายได้มากได้งามครับสูงดี ลำตัวยาวดีครับ มาเบิ่งสองแม่นี่ครับว่ามันแฝดเนาะ
เออสองแม่นี่
ว่ามันแฝดแต่ว่า ถ้าเขาคือกันนี่มันแฝดครับพี่น้อง แต่ตัวนี้เป็นเขาลูป ตัวนั้นเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้อง เขาขั้นซ้อนใหญ่หนา
ขาใหญ่ดีตัวนั้น
ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ถุงเท้า ดีครับ กำไล มีกำไลหลัง ตัวนี้กำไลหลังแต่ว่ากำไลหน้าบ่มีครับแม่นี่ แต่ตัวนี้มีกำไลหน้ากำไลหลังครับ สวยครับโอ้ครับ
แม่นี่
เรียกพันธุ์
สมบูรณ์ดี
ครับเรียกพันธุ์ได้ดีครับ อ่าบางหลังกับบักง่ายหลังปีหลังใหญ่
น้ำโฮงคนนั้น
ครับใกล้สิออกแล้วบ่ครับนี่
มันฮอดเดือนมันแล้ววันที่ยี่สิบเก้านี่แต่ว่าเขาจะว่ามันสี่สิบเอ็ดเดือนนี่สิแม่นเดือนนี่แหละถ้ามันออกครับ
อืมมันสิสิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับ
สิบเอ็ดเดือนจังออกครับ
อืม มันฮอดอันนี้มันแล้วฮอดมือตามเขาทับมันฮอดมาแล้ว
ครับ ฮอดมือแล้วเนาะอ๋อครับ
ถ้าบ่เกินวันที่สิบแปดสิบเก้านี่แหละเขาว่ามึงส่งมึงนั้นนั่น
ครับ อืม
นี่มันก็เริ่มนี่ละ
ครับตึงแล้วมันบ่ครับ
ตึงละนมก็ส่งดำเขามันนั่น
อ๋อ
นั่น
เอาเบิ่งนมครับเดี๋ยวจับจากบาทเนี่ย ถ้าควายสิออกลูกนี่นมมันสีดำแม่นบ่ครับ
บ่ล่างตัวก็บ่ดำเขาจะว่ามันเป็นน้ำเอียงมัน
อ๋อ ตัวนี้ดำเนาะ
ครับหัวนมดำตัวนี้
หัวนมดำครับพี่น้อง
มันเป็นพันธุ์ของมันบ่คือจังไดบ่รู้จัก
อืม หาลังตัวกับขาวแม่นบ่
เออหางตัวก็ขาวเบ่งซื่อ
อ๋อครับ พี่น้อง ครับมาเบิ่งเอาครับ ออกมานี่ก็เลี้ยงก่อนบ่ทันได้เปิดแม่นบ่ครับ
บ่ท่านได้เปิดเทื่อดอกเบิ่งลูกมันก่อน
อืม ครับเบิ่งลูกก่อนเนาะ
อ่าเบิ่งลูกมันก่อนเลี้ยงบ่ทันได้เห็นลูกมันเสีย
ได้ลูก อืม อยากเบิ่งลูกเบิ่ง
อ่าเบิ่งอันทับบัก
ลูก
ช้างอุดรไว้
มันสิงามสิใหญ่ส่ำใดติครับ
เออมันสิส่ำใดลูกเขาคือ ซาแต่
ซาว่ามันใหญ่มันสูงเนาะ
เออพ่อพันธุ์มันสูงดีร้อย เจ็ดสิบกว่า
เพิ่นว่า ถ้าแม่ตำเอาช้างอุดรมาใส่นี่สิตัวใหญ่ตัวสูงว่าซั่น
เออ
เนาะก็เลยอยากเบิ่งแม่นบ่ครับ
แม่น เออเลยอยากเบิ่ง
อ่าก็เลยอยากเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ โอ้แต่สะอ่อนอยู่เป็นตะเลี้ยงอยู่ครับนี่ถ้าได้แม่พันธุ์ใหญ่ๆงามๆจังซี่เนาะ
เออมันมีแม่ใหญ่
ครับ แม่ใหญ่แม่งามครับ
แต่ว่าเขาเจ้ารอบไปเรามากก็ว่า
อ่ะดึง
ซุ่มนี่แหละมันใหญ่
แม่นบ่ครับ
ครับหม้องอื่นบ่ใครมีตัวใหญ่
อืมครับ หายากเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
หายากอยู่
หายากอยู่
แต่เอาปล่อยแปรธรรมดา
อืม หายากครับพี่น้อง แม่พันธุ์ใหญ่ๆจังซี่ ความสูงเพิ่นก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เอาแม่นี่ก็ใกล้ออกแล้วบ่ครับนี่
บ่ทับ มันนั่นนี่ซื่อๆทับ ได้บ่ทัน ผ่านรอบเลยล่ะเขามาตรวจว่ามันติดแล้วนะ
อ๋อผ่าหอยผ่านรอบ
เออตรวจแล้วตรวจแล้วหมอมาตรวจติดแล้วว่าซั่น
หมอมาตรวจแล้วติดแล้วเนาะ
ครับติดแล้วแต่ว่าตอนนั้นท่านได้ตรวจแต่อีเมซื้อมาใหม่
อ๋อ อ๋อแม่ ตัวน้อยเห็นบ่ทันได้ตรวจ
เออแต่ว่าอีนี่ตรวจแล้วติดแล้ว
โอ้ แต่สะอ่อนครับพี่น้อง อยากได้เด้แม่นบ่ แต่ผู้ทายก็ยังบ่ทันได้มีจักตัวครับพี่น้อง กำลังหาอยู่ หาจังได้ก็บ่ทันได้ มีมักจะตังนี่แหละครับพี่น้องเลยบ่ได้ซื้อมาเลี้ยงนำเขาเจ้า ก็มีแต่ทายให้พี่น้องเฮาได้รับชมได้รับเบิ่งกัน ครับ
สิลงน้ำแล้วบัดคำแล้ว
ครับ สิลงน้ำแล้วเนาะครับอืมครับพี่น้อง ครับ ถ้าสนใจก็จังมาเบิ่งมาชมเอามาสอบถามเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงจังได้จังได้แม่ใหญ่แม่ หนังหนาซายใหญ่ครับ เลี้ยงจังได้จังใหญ่งามๆแต่ก่อนออกมาแรกๆบ่ใหญ่ปานนี้บ่ครับ
บ่ มาอ้วนอยู่นี่แหละมันได้กินยาดีหา ดูหานะ
โอ้
หาหาซุมื้อ
ดูหาติ
ทั้งเกี่ยวทั้งหยังเทื่อละรถอีแต๊กเทื่อละหยังหมดนะเกี่ยวมาหลาย
บ่ เออ เสียดำนี่ไปแบกหญ้าอันบ่ครับนี่
โอ้แบกหญ้าแบกกันพักเกษตรกฐินนี่ล่ะหาให้แบ่นี่ล่ะ
<laughs> ผักเกษตร ผักเกษตรนี่แม่นบ่ครับ
ครับ
เป็นจิตใจมักแม่นบ่ครับ
อ่ามัก
มักเลี้ยงเนาะ
มักเลี้ยง
มักเลี้ยงมักหา
ถ้ามื้อเช้าก็ไปหาหญ้าหานี่แล้วได้ทั้งสองอย่าง
หญ้า หาหญ้าหาผักเกษตรมาให้แพะกินแม่นบ่ครับ
อ่าสองอย่างมันได้
เออ
ต้องยากเนี่ย
ครับสองอย่างเนาะ แต่ก่อนเฮาเลี้ยงงัวนี่มันเป็นได้บ่ตอบรับดีปานใดแม่นบ่ครับ
ก็ บ่ก็สิดีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเป็นจั่งใดบุ
อืม ก็เลย
บัดนี้ก็เลยว่าขายเจ้าซั่นบัดนี้ลูกก็อยากได้ควายมา
อืม
ก็เลยไปเอาควายตัวนี้
ครับ ก็เลย
มันก็ดีอยู่ดอก
ก็ดีอยู่คือกันแม่นบ่ครับ
อ่าดีคือกันนั่นล่ะ
ก็
ก็เลยว่าเขาอยากได้ควายเลยเปลี่ยนเอาควายลองเบิ่งซั่น
เออ ได้ขายงัวออกเลยเปลี่ยนมาเลี้ยงควาย
มันเลี้ยงควาย
ครับก็ได้สมมักอยู่เนาะ
ผมมัก
เอามาอยู่แม่นบ่ครับสมมักอยู่ผมว่า
ผมมักอยู่ดอก
สมมักอยู่ครับ
พ่อได้ แง่งอยู่
เออพอได้แย่งผมก็ว่าเป็นแต่แย่งอยู่ อ่างใหญ่ หูเนาะ หูเลี้ยง ง่ายแม่นบ่ครับ
มันเลี้ยงง่ายกินหลายพร้อมนะกินส่ำใดก็พ่อพ่อ
เออ เลี้ยงง่าย
ปล่อยให้กินก็กินอยู่หมดมื้อพุ่นล่ะคันให้กิน
ครับ
ได้มาแต่ใดกินเบิด
อ๋อ ครับ
มันกินยาดี
ครับ กินหญ้าดีครับพี่น้องเบิ่งเล็มหญ้า หญ้าก็บ่อึดเนาะ หญ้า
อันนี้ก็เล่มน้ำมันนี่แหละว่าสิคำแล้วก็เลยให้มันเล่ม
ที่ก็เป็นที่ของเฮาบ่ครับนี่
ที่ของเข้านี่แหละ
อ๋อที่หม้องนี้เนาะ
ที่เจ็ดไร่กว่านี่นะ
ครับที่เจ็ดไร่ก็พอดีเลี้ยงควาย
พอดี
เลี้ยงควายนะครับ เริ่มพัฒนาสามแม่พันธุ์เนาะ
ท่าน
สามแม่พันธุ์เริ่มพัฒนาได้แล้วครับ
ครับได้เบิดแล้ว
เริ่มพัฒนา
รุ่น
พัฒนาไปเรื่อยๆรุ่นลูกครับ
ล่อรุ่นลูกมัน เป็นตัวแม่คือตัวผู้เท่านั้น
ครับ ถ้าเพิ่นออกลูกเนี่ยโทรบอกนี่เด้อ
ครับ
<laughs> โทรบอกผมเนี่ยครับ
เออบอกยายโทรบอก
ครับโทรบอกแนมสิมาเบิ่ง
ถ้าเบิ่งลูกประกันช้างอุดรนู้นเป็นจังได
ครับมาเบิ่งลูกช้างอุดรออกมามันสิตัวใหญ่ตัว สูงส่ำใดครับพี่น้อง ครับ อ่าแพะเฮาเหลือจักตัวครับแพะเดี๋ยวนี้
แพะก็เหลือสามสิบ
อืมเหลือสามสิบเนาะนี่เป็นคอกแพะ
ครับขายไปน้ำแต่กี้มันขายไปเป็นเก้ากลัวแล้วล่ะ
ครับ เป็นคอกแพะครับพี่น้อง
คอกแล้วทำแล้วเพิ่นขึ้นคอกปล่อยเลี้ยงบางหนึ่งอิ่มแล้ว
ครับ ครับอืมครับ อ่าถ้าพี่น้องเฮาอยากมาเล่นน้ำอยากมาเบิง อ่าเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
เบอร์โทรของยายเบอร์ใดเนาะของ
มีเบอร์โทรบ่เบอร์
ของข่อยว่าจำบ่ได้ปะ
เออเอาเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ก็ได้ ครับเดี๋ยวกำลังหาเบอร์โทรอยู่ครับ เดี๋ยวก็ถ่าย แม่พันธุ์ใหญ่ๆ อ่างลึกๆใหญ่ๆครับพี่น้อง แม่นี่
เออ เบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดเจ็ดเก้าแปด หนึ่งสองแปดเก้า
นี่แหละ
อ้ายยังก่อน
สายัน
อ้ายสายันครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอา เที่ยว่าขามันออกลูกเพื่อว่าเพิ่นอยากขาย <laughs> มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง ครับมีแพะพร้อมเนาะ แพะก็มีจำหน่ายให้ครับพี่น้อง
แพะ
เลี้ยง
สามสิบกว่า
ครับเลี้ยงทั้ง ควายทั้งแพะครับ เอาครับพี่น้องก็ มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่ง ครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำเด้อครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ